สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เรามาดูพลังงานตามธาตุนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะธาตุแรกนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ และราศีมังกรนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่คุณกำลังจะพบเจอนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เอาละค่ะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันซิว่าสิ่งดีสิ่งใดจะเข้ามาหาชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ หมอจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ จะเน้นคุณเป็นหลักนะคะ ว้าว พลังงานใบแรกนะคะ เป็นพลังงานไพ่ The World นะคะ The World คือความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ โซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะ คุณจะมีการมองเห็นโอกาสนะคะ ในการทำงาน งานจะประสบความสำเร็จ บางคนนะคะ จะมีโชค มีลาภนะคะ มาจากคนต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนต่างชาติ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ มีความบริบูรณ์เพียบพร้อมทั้งกายทั้งใจนะคะ หมอเชื่อว่าน่าจะเป็นเดือนที่ดีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่ดีของชาวธาตุดินนะคะ เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ถึงเวลาที่จะได้คำตอบ ถึงเวลาที่ จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะ อาจจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะได้ที่รอคอยความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือรอคอยการเจอใครบางคน หรือรอคอยการเจองานเจอโอกาสนะ The World เป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานที่ จิตใจคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ โชคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่ โชคดีกับเงินก้อน หรือโชคดีกับคนที่เข้ามาเปย์เรานะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะนะ ใบแรกก็โอ้วิลิสมาลาเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะ มันเป็นสิ่งที่บางครั้งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะพบความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสบายใจ อะไรที่มันเพียบพร้อมอ่ะนะคะ หมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์การพบเจอกันการได้แต่งงานนะคะสำหรับใครที่รอคอยใครบางคนที่จะมาจริงจังชัดเจน หรือรอคอยความรักความสัมพันธ์ที่จะได้ลงเอยหรือเปิดหัวใจนะคะ พูดคุยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนะมันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอพลังงานใบที่2นะคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้ก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้ King of Pentacles นะคะ เงินก้อนใหญ่นะคะ ความร่ำรวยเงินหลายล้านนะคะ โชคลาภความอุดมสมบูรณ์ เงินจะเริ่มนะมั่นคงขยับขยายนะคะ ความรู้สึกหรือในความรู้สึกนึกคิดหรือความรักความสัมพันธ์จะมั่นคงนะคะ อันนี้นะ บางคนมีโอกาสได้เจอคนที่จริงจังจริงใจชัดเจนนะคะเพื่อนๆ แต่หมอเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่คุณได้เคยกระทำไว้แล้ว หรือคุณได้คบหาดูใจกับใครสักคนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่สายเปย์แน่นอนเลย King of Pentacles นะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะ คนของคุณนะคะ หรือคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่ นะคุณอาจจะเริ่มเจอใครบางคนก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่มีคนคุยนะคะเพื่อนๆ King of Pentacles มันให้พลังงานของคนที่มีนะวุฒิภาวะนะคะมีเป้าหมายชัดเจนที่อยากจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง บางทีคุณอาจจะเจอกับคนคนนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ว้าวนะเป็นพลังงานของ energy ที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่หมอเชื่อว่าชาวธาตุดินนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะใครบางคนอาจจะโชคดีนะคะ ได้จับเงินแสนได้จับเงินหมื่นได้จับเงินล้านนะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณได้ทำไว้หรือขึ้นอยู่กับงานหรือเงินที่คุณได้นะมองเห็นโอกาสที่กำลังจะทำหรือลงมือทำนะคะ หมอเชื่อว่ามันเป็นการเกี่ยวกับออนไลน์นะคะโซเชียลหรือการนำเข้าส่งออกหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ว้าว พลังงานไพ่ The Star นะคะเพื่อนๆนะ พลังงานไพ่ The Star นะ มันเป็น energy ของนะ ถ้าเกิดว่าชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะ คุณนะคะได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานทางโซเชียลออนไลน์นะคะทำงานทางโซเชียลออนไลน์มานานแล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับการโปรโมทนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น คนทำ YouTube คล้ายๆหมอแจนแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะมีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะโด่งดังนะคะเป็นที่จับตามองบางคนนะคะมันจะมีพลังงาน energy ว่า คุณนะคะจะมีความรู้สึกว่านะตัวคุณเนี่ยนะมันจะมีพลังงาน energy ออร่ามีความสวยเวลาคุณออกไปเจอผู้คนนะคะหรือออกไปนอกสถานที่หรืออะไรกันเนี่ยคุณส่องกระจกหรืออะไรแบบนี้คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าสวยขึ้นไม่ได้ทำอะไรอาจจะไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้ครีมอะไรเนี่ยนะคะคุณจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสบายใจจากภายในมันก็เลยเปล่งประกายนะส่งเป็นออร่า การรู้สึกที่แบบว่าเราอะนะคะคือมันเหมือนพลังงานของบุญกุศลที่คุณกำลังจะได้รับนะที่คุณทำดีมาตลอดนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่าจักรวาลเนี่ยประมวลผลรวมแล้วเขาจะให้สิ่งนี้กับคุณบางคนจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้รูปร่างหน้าตาดีแล้วอาจจะเบสิกปกติธรรมดาแต่ทำไมช่วงเดือนนี้วันนี้เลยนะคะ ชาวธาตุดินที่คุณได้มาชมคลิปหมอแจนนะคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมฉันรู้สึกว่าหุ่นรูปร่างหรือหน้าตาฉันเนี่ยดูดีขึ้นนะคะมากๆเลยใครก็มองนะคะอันนี้แหละมันอาจจะทำให้คุณนะพบเจอใครบางคนที่เป็นความรักเป็นความสบายใจนำมาสู่ซึ่งความหวังกำลังใจนะคะคนนี้จะ take care ดูแลคุณนะถ้าคุณไม่ได้เจอใครเลยมันเป็นพลังงานของคุณได้ล้วนๆเลยนะคะเช่น คุณมีชื่อเสียงนะคะคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อวยยศอะไรแบบนี้นะคะหรือได้เดินทางท่องเที่ยวไปสู่ธรรมชาติหรือทะเลหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือบางคนคุณอาจจะ plan นะคะไปเที่ยวต่างประเทศหรือชาวต่างชาติจะเดินทางมาหรือจะพาคุณไปท่องเที่ยวคุณจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจ หมอเชื่อว่าเงินน่ะจะเข้ามาหรือใครบางคนที่รอเงินนะคะหรือว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยเงินยังไม่เข้าหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจะมีใครบางคนน่ะนะที่เหมือนเป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่เข้ามาช่วยเหลือหรือ support มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยทำนะความดีไปแล้วเนี่ยนะคะได้เข้ามาตอบแทนชีวิตของคุณนะคะชาวธาตุดินนะคะอันนี้นะให้นะคอมเมนต์น้อมรับพลังงานเลยนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ใบต่อไปนะพลังงาน3ถ้วยนะคะเพื่อนๆความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสบายใจการออกไปพบปะวงสังคมคุณจะได้เจอเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะเพื่อนหรือการออกสังคมครั้งนี้นะคะหรือการพบปะผู้คนครั้งนี้นะคะจะทำให้คุณมีความสุขบางครั้งคุณอาจจะเจอใครบางคนที่หมอแจนพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะมีโอกาสที่จะมาจากเพื่อนพัฒนาขยับความสัมพันธ์ไปในเดือนถัดๆไปในอนาคตก็เป็นไปได้มีการเฉลิมฉลองนะคะมีการเขาเรียกว่าพบปะเจอใครบางคนที่ทำให้คุณมีความสุขนะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์อาจจะเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรที่ดีหรือนะคะคนคนนี้อาจจะในอนาคตต่อไปอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์มีการเฉลิมฉลองนะเรามีชื่อเสียงเรามีออร่าหรือใครอาจจะนัดเดทเรานะมีการชนแก้วกันนะคะมีการดื่มกินมีการสังสรรค์แปลว่าในเดือนกุมภาพันธ์ให้คุณเปิดพลังงานของคุณเลยนะคะเพื่อนๆ คุณดูสิคะ3ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ energy ที่แบบเฉลิมฉลองมีความสุขนะคะคุณจะมีความสุขด้วยความมั่นคงด้วยความสบายอกด้วยความสบายใจเราไม่ต้องคิดเครียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะมีความหนักแน่นหรือมั่นใจสิ่งที่คุณทำมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างได้เข้ามาตอบแทนคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะเดี๋ยวหมอขอดูเพิ่มนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะเดือนกุมภาพันธ์ชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะคะสิ่งที่ดีๆนะที่กำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะขอดูพลังงานนะคะ ว้าวนะชาวธาตุดินนะเดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป10เหรียญนะคะให้คุณน้อมรับพรเลยนะคะคุณจะมีเงินเข้าเยอะมากๆเลยนะคะคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะเงินสิ่งนี้นะคะจะได้มาจากใครก็ได้หรือจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือโอกาสที่คุณได้ทำไว้หรือคุณกำลังมองเห็นสิ่งนี้นะคะหมอเชื่อว่ามันเกี่ยวกับการที่คุณมองเห็นโอกาสนะคะโซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือคนต่างชาติต่างประเทศการนำเข้าส่งออกหรืออะไรก็ได้คุณจะสร้างงานสร้างเงินเนี่ยรวยเดือนนี้คุณจะรวยแน่นอนนะคะให้คุณเชื่อได้เลยให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะ The World กับ10เหรียญเนี่ยมันเป็น energy ที่แบบการแต่งงานได้ความรักที่มั่นคงหมายถึงว่าเรารอคนคนนี้มาตั้งนานและพอดีนะเจอกันช่วงนี้หมอแจนจะได้เจอไหมจะได้มาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะจะมีการกลับมาเจอการมาปรับความเข้าใจการให้โอกาสซึ่งกันและกันมันจะมีความมั่นคงในหัวจิตหัวใจและมันจะมีการนัดเจอนัดเดทนัดอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย10เหรียญเนี่ยกับ The World คือแบบว่า ถ้าคุณไม่รวยตอนนี้คุณไม่รู้จะรวยตอนไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ และ King of Pentacles เนี่ยให้คุณเชื่อมั่นเลยว่าคุณนะคะบางคนนะหมอไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรถูกไหมคะบางคนเดือนนี้เดือนเดียวบางคนอาจจะสามารถทำงานหาเงินได้มากที่สุดในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะเงินจะเริ่มขยับความมั่นคงนะคะในสติปัญญาอะไรของคุณเนี่ยให้คุณมุ่งมั่นแล้วลงมือทำเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะหมอบอกเลยไม่ว่าคุณจะล้อนผลิตภัณฑ์ใหม่คุณจะทำอะไรที่เป็นใหม่ๆคุณจะนะเอาง่ายๆมันจะมีสิ่งนี้ที่เพิ่มเข้ามานะคะหมอรู้สึกว่าถ้าคุณ อยากจะทำเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้ให้คุณทำเลยชาวธาตุดินคุณจะปังคุณจะเปียงเลยนะคะและทีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันอะทำงานตรงนี้เงินมันยังช้าหรือยังไม่ได้เนี่ยช่วงนี้นะจากนี้ไปถึงเดือนกุมภาเนี่ยเงินจะทยอยเข้ามาเข้ามาเข้ามานะคะให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อใจและให้คุณส่งพลังงานความสบายใจนะคะความยินดีน้อมรับนะคะความเบิกบานออกไปนะคะสิ่งนี้จะเข้ามาหาคุณนะคะเพื่อนๆนะพลังงาน The Death นะคะมันเป็น energy ของการจบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีนะคะเรื่องเก่าสิ่งเก่าที่ไม่ดีแปลว่าในอดีตที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเอ้ยเรารอคอยสิ่งนี้อยู่เมื่อไรจะมาสักทีฉันเป็นโสดมานานฉันเป็นแม่ม่ายมานานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งนี้จะก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะเพื่อนๆแปลว่าช่วงนี้นะคุณจะเจอใครบางคนคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะรวยขึ้นนะคะคุณจะมีเพื่อนที่ดี หมดเวลาที่ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรที่คุณจะอยู่ในถ้ำหรือไม่เจอผู้คนเนี่ยไพ่มันออกในทำนองว่าเราอะต้องเปิดโอกาสเปิดกว้างนะคะหมายถึงว่าชาวต่างชาติชาวไทยหรือออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมีเพื่อนเราจะคุยเราจะเจอคนที่ดีคนพวกนั้นอาจจะนำมาซึ่ง connection หรือโอกาสใหม่ๆนะคะว้าวเมื่อกี้หมอพูดไปว่าคนโสดใช่ไหมไพ่มันเป็นไปทำนองว่าคนโอกาสที่เข้ามานะคะหนึ่งถ้วยขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะเปิดโอกาสไหมคุณจะมีแฟนแล้วแหละแน่ๆนะคะหรือคุณจะทำอะไรสิ่งใหม่นะคะสิ่งนี้ คือคุณต้องเปิดใจกว้างเพราะว่าคุณจะได้ใครบางคนที่เขามั่นคงนะมีความรักที่ดีมีความหนักแน่นแล้วก็ในอนาคตต่อไปนะคะจะสร้างความสบายใจและก็เงินทองเข้ามาให้คุณนะคะเพื่อนๆหนึ่งถ้วยเนี่ยคือโอกาสนะคะทางความรักความสัมพันธ์ บางคนบอกว่าอุ๊ยความรักความสัมพันธ์ฉันเนี่ยนะไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังแต่เมื่อคุณไม่คาดหวังเมื่อเรารักตัวเองมากพอเมื่อเรารู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์ในจิตวิญญาณของคุณที่เป็น The World ถูกไหมคะชาวธาตุดินคุณกลับได้สิ่งนั้นจักรวาลให้คุณเนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยหมอขอเปิดไพ่ต่อไปนะคะเก้าไม้เท้านะเขาบอกว่าจากประสบการณ์นะคะในชีวิตของคุณจากประสบการณ์การทำงานนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคุณกำลังรอคอยอยู่เห็นไหมคะไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยคือประสบการณ์ที่ผ่านมาในการดำเนินชีวิตเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตนะคะอย่างมีความสุขนะคะเหมือนว่าเราอะได้สิ่งนั้นแล้วตอนนี้สมมติตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นจริงไปได้ไหมให้คุณน่ะทำใจทำอารมณ์ให้เบิกบานเหมือนว่าคุณได้รับสิ่งนั้นด้วยความอุดมสมบูรณ์ไปแล้วเพราะ The World กับ10เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการแต่งงานได้ทีเดียวเชียวนะคะเพื่อนๆนึกออกไหม หรือบางคนถ้าคุณคบมานานแล้วมันมีโอกาสลงเอยในเดือนนี้หรือ มีการพูดคุยที่จะเริ่มต้นคบกันแบบจริงจังอะมันจะใกล้วาเลนไทน์ถูกไหมคะคือคุณอาจจะเจอใครบางคนหรือคนที่คุณคบนานแล้วและมันรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไม่เอาเอาไม่เอาจะจบจะเอาหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีส่วนมีสิทธิ์ที่คนนี้นะคะจะทำงานในความสัมพันธ์ที่พูดเป็นกิจจลักษณะและเจอหน้ากันนะคะและเปิดโอกาสนะขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยคนของคุณนะคะที่รอเคลียร์รอคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอ่ะเคยนิ่งเคยเงียบเคยเฉยเคยช้านะมันจะจบสิ้นไปจาก energy เขานะแล้วทีนี้คุณจะรู้สึก fulfill ว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยเหรอมันมีสิ่งใหม่เข้ามาคุณรู้สึกหมอเจกำลังรู้สึกพลังงานแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้ มันมีพลังงานว่า energy บางอย่างของชาวธาตุดินนะชาวธาตุดินอย่างคุณนะคะทีนี้คุณจะรู้สึกว่ามันมีพลังงานความสุขเนี่ยที่ไหลเข้ามาเขาเรียกว่า energy พลังงานเรารู้สึกว่าเรามีความสบายใจเราเชื่อมั่นต่อจักรวาลเห็นไหมคะ The World เนี่ยจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ฉันทำมาดีเนี่ยฉันจะต้องได้สิ่งดีจักรวาลจะต้องส่งใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือมา support ส่งเงินมาให้ฉัน ส่งคนที่เป็นความรักส่งคนที่ดีมาให้ฉันนะคะเขาบอกว่าให้เราอะนะเชื่อมั่นเรามีความหวังโอกาสนี้มาแล้วแต่นะคะมันมีแต่ว่าถ้าเรานะคะรู้สึกว่าเราอะปิดกั้นเพราะก้าวไม้เท้ามันหมายถึงว่าเราปิดกั้นเราเหนื่อยเราบล็อกเราไม่ส่งพลังงานออกไปว่าเรามีความสุขเรามีความสุขแล้วถูกไหมคะเรามีออร่าเรามีความสบายใจและเรามีการแบ่งปันนะพอเรารวยเรารู้สึกเติมเต็มไม่ว่าเราจะมีแค่ไหนก็แล้วแต่เรารู้จักแบ่งปันเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีความสุขความสบายใจสิ่งนี้แหละค่ะมันจะเป็นสิ่งนั้นที่ตอบแทนกลับมาหาเราเรารู้สึกส่งพลังงานที่ดีนะคะเหมือนเป็นการว่าพลังงานที่ดีพลังงานที่ healing เยียวยาจิตใจหรือนะเราไม่รู้สึกแค้นใครเราไม่รู้สึกอิจฉาริษยาหรืออะไรใครนะเราส่งออกไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้สิ่งดีเข้ามาโดยเฉพาะเงินโดยเฉพาะ feeling ที่มีความสุขนะคะความอุดมสมบูรณ์สิ่งใหม่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆนะคะดูดีๆเลยว่านะคะสิ่งนี้คุณน่ะต้องเป็นคนที่เปิดนะคะต้อง open หมอบอกแล้วเพราะ3ถ้วยคือการเจอคนหรือเจอหน้าหรือให้โอกาสได้พูดคุยนะคะ ทีนี้ The World คือมันเป็น energy กับ3ถ้วยคือเราต้อง open ต้องออกไปเจอผู้คนและต้องไปเปิดโอกาสตัวเองเนี่ยนะคะไปสังสรรค์ไปหาเพื่อนหรือไปเจอใครบางคนนะคะออกไปนอกสถานที่นะคะหมดเวลาที่เราจะอยู่แต่ในห้องในบ้านในถ้ำนะคะเพื่อนๆคุณต้องหากิจกรรมทำนะกิจกรรมนั้นนะจะนำมาซึ่งความสุขนะความสุขความอุดมสมบูรณ์เงินหรือ connection ใหม่ๆหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะบางความสัมพันธ์เป็นโซเชียลออนไลน์หรือต่างประเทศได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ energy ที่ดีมากๆเลยแต่หมอเชื่ออย่างหนึ่งว่า มันจะก่อเกิดความมั่นคงในจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ ความสุขนะ ความอุดมสมบูรณ์นะมันจะก่อเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ฉันมีนะตอนนี้ โดยที่เรานะคะ อาจจะยังไม่ได้เจอความรัก ยังไม่ได้เจอใครคนนั้น ยังไม่ได้ commitment หรืออะไรแล้วแต่ แต่เรามั่นใจว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้สิ่งนั้นนะให้คุณมี energy ที่เบิกบาน มีความสุขออกไปก่อนนะคะเพื่อนๆ และคุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณเชื่อหมอแจนเถอะนะคะ ว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ นะปล่อยใจให้เบิกบาน ไม่ต้องยึดสิ่งเก่านะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พลังงาน The Death เนี่ยมันมี energy ธาตุดินเป็นธาตุที่คุณอะ ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ชอบอะไรที่เป็นสิ่งที่ใหม่ เราต้อง open นะคะ สิ่งนี้เป็น keyword หลักคือคุณต้อง open ว่ายอมรับว่าสิ่งใดบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วนานมากแล้ว ฉันไม่ต้องคิดนะคะ คนใหม่ที่เข้ามานี้ไม่ได้เหมือนคนเก่าแล้ว คนใหม่นี้เป็นคนที่ดีนะคะ เราต้องให้โอกาสนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยสิ่งนี้แล้วคุณจะได้รับนะ มีความสบายใจมีความเบิกบาน คุณจะได้เดินทางนะเพื่อนๆนะคุณจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ หรือบางคนนะคะสามารถไปต่างประเทศ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ พบปะเจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคนรักพาคุณไปนะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณ มีการเดินทางท่องเที่ยวแน่นอน มีความสบายใจ และที่สำคัญบางคนนะคะ ถ้าโชคดีมากๆนะ คุณโคตรโชคดีคือคนนี้ผู้ชายคนนี้นะ หรือผู้หญิงคนนี้ก็แล้วแต่จะเปย์คุณนะ ให้คุณดูดีๆนะว่าพื้นดวงของเราเนี่ย เราจะเจอใครบางคนที่จะสามารถโอนเงิน support เราได้นะ เปย์เรานะคะ ให้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยชีวิตเรา โดยที่เรารู้สึกว่าเรากำลังเครียดวิตกกังวลเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ คนนี้แหละจะมาเป็นความรักความสัมพันธ์หรือจะเป็นพ่อบุญทุ่มให้คุณนะคะเพื่อนๆนะ แต่เราเปิดใจนะเราเปิดใจ หมอไม่ได้ถามว่าคุณชอบเขาไหมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้น อันนี้เราพูดว่าสิ่งดีสิ่งใดเดือนกุมภาพันธ์ชาวธาตุดินคุณจะได้รับคุณจะได้เจอ แต่ก้าวไม้เท้ามันสามารถขวางได้ว่า คนนี้ชอบเรา support เราแต่เราชอบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณน่ะจะยอมรับสิ่งดีที่จักรวาลให้คุณไหมหมอเคยบอกแล้วว่านะจักรวาลนะเขาจะยืมสถานการณ์ผู้คนหรือมือของใครบางคนเนี่ยที่ให้เงินคุณที่ support คุณที่บางคนอาจจะเดินเอาลอตเตอรี่มาให้คุณก็ได้เนี่ยมันอาจเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งนี้หรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแกมาทำงานที่เมืองนอกด้วยกันไหมหรืออะไรแบบนี้อันนี้คือหมอแค่ยกตัวอย่างนะคะให้คุณ open เปิดรับว่าเฮ้ยมันมีใครใหม่เข้ามาให้เรา open พูดคุยนะคะมีความสุขกับสถานการณ์อยากจะไปไหนอยากจะทำอะไรให้ลงมือทำโอกาสเนี้ยมาแล้วเราทำด้วยความสุขด้วยความรักหรือพูดคุยกับใครบางคนด้วยความสบายใจไม่ต้องคิดซีเรียสไปถึงอดีตว่ามันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ no จบสิ้นกระบวนการบางอย่างนะคะเพื่อนๆเรากำลังจะได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่ใหม่บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นนะความรู้สึกการกระทำนะ ของอะไรใหม่ๆอยู่ในคนคนเดิมก็เป็นไปได้เช่นกันมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะหรือ energy นี้อาจจะเป็นของคุณเช่นคุณเป็นคนเดิมแต่ energy ใหม่พลังงานใหม่จบสิ้นบางสิ่งบางอย่างหรือแนวความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะคิดวิเคราะห์ใหม่แล้วทำให้คุณมีความสุขทำงานหาเงินสร้างตัวตนของคุณได้เองนะคะและประสบความสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้อมนะคะรับพรได้เลยนะคะเพื่อนๆไพ่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยวันนี้นะคะเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร